สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลชักจะยังไงยังไงอยู่นะครับ เริ่มปี สองพันยี่สิบห้า มา สอง นัดยังไม่ชนะเลย เมื่อคืนนี้หงส์ลงเตะคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรก บุกไปแพ้สเปอร์ส หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แพ้ด้วยลูกปัญหานะครับ ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันไม่จบเลยนะ ยังดีนะครับที่มีนัด สอง ให้แก้ตัวอยู่นะ รอบรองนัดที่สองลิเวอร์พูลจะได้กลับไปเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์นะครับ วันที่ หก กุมภาพันธ์นะ คาราบาวครับปีนี้เนี่ยจากเดิมที่คนมองกันว่าอาร์เซนอลน่าจะชิงกับลิเวอร์พูล มันชักจะไม่แน่นะครับ เพราะว่ารอบรองนัดแรกเนี่ยทั้งปืนทั้งหงส์ แพ้ทั้งคู่เลยนะต้องรอดูนะครับว่านัดสองทีมไหนจะ comeback กลับมาได้บ้างนะ วันนี้ยังมีเรื่องของเวสต์แฮมนะครับทีมขุนค้อนปลดกุนซือไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะ ส่วนคืนนี้ เอฟ เอ คัพรอบสามทยอยแข่งนะครับเราอาจจะได้เห็น พ่อกับลูกลงมาเตะกัน <laughs> โอเค คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรก คู่ที่สองนะครับ ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ สเปอร์ส่งประตูคนใหม่นะครับอันโตนินคินสกี้ลงตัวจริงเป็นนัดแรกเลยส่วนแนวรุกครบเครื่องนะครับเดยันคลูเซฟสกี้โดมินิกโซลังกี้และซนฮึงมินส่วนลิเวอร์พูลคอนเนอร์แบรดลีย์จาเรลควอนซาคอสตัสซิมิคาสดิโอโกโชตา ลงเป็นตัวจริงนะครับนอกนั้นเหมือนเดิม ต้นเกมเนี่ยโอเคหงแดงโดน press ครับเสียบอลง่ายหลายหนนะ นาทีที่หกสเปอร์เกือบได้นะครับซนฮึงมินยิงอัดเข้ามา ราดูดรากูชินนะครับกองหลังเนี่ยขึ้นมาสูงดีดต่อนะครับติดเซฟอาริซงนิดเดียวนะสเปอร์ออกสตาร์ทดีนะครับแต่ว่าโชคร้ายนะครับเสียโรดริโกเบนตันคอร์นะครับมิดฟิลด์ที่เจ็บหนักเลยนะเล่นไปไม่กี่นาทีนะครับเจ็บ พุ่งมองลูกเตะมุมนะครับแล้วปรากฏ นิ่งไปเลยนะครับนิ่งไปเลย นอนเจ็บอยู่ในสนามร่วมๆเก้านาทีนะครับสุดท้ายโดนหามออกเล่นต่อไม่ไหวนะครับต้องใช้ออกซิเจนช่วยหายใจด้วยนะ คนดูตกใจนะครับท่านผู้ชมครับ โดนเปลี่ยนออกเบรนแนนจอห์นสันลงมาแทน เกมในสนามไล่ press กันอุตลุดเลยนะครับสเปอร์ไม่ให้พื้นที่ลิเวอร์พูลเล่นนะ นาทียี่สิบสองซนฮึงมินเปิดจากซ้ายครับโดมินิกโซลังกี้ยิงไขว้นะครับไม่เข้ากรอบ ลิเวอร์พูลค่อยๆรวบรวมเกมกลับขึ้นมานะครับนาทียี่สิบสี่หงมีโอกาสแรก โคดี้กักโปในคืนบอลสั้นให้กับโมซาร่านะครับโมยิงเฉียดเสาออกไปนะครับใกล้เคียงนะ นาทีที่สามสิบลิเวอร์พูลเสียจาเรลควอนซ่านะครับ ควอนซ่าตอนที่ดูอยู่เนี่ยโอเคนึกว่าเจ็บนะครับแต่ว่ามาเช็คทีหลังไม่เจ็บนะครับ มันมีอาการไม่สบายนะ ร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับลิเวอร์พูลก็เลยต้องเปลี่ยนออก เอาวาตารุเอนโดลงมาเล่นแทนนะครับเอนโดลงไปยืนเซนเตอร์คู่กับเวอร์จิลฟานไดนะ เล่นได้อยู่นะครับเอนโดเนี่ย ลิเวอร์พูลเริ่มคุมเกมติดนะครับในช่วง ท้ายๆครึ่งแรกเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลเล่นดีนาที สามสิบสาม คอสตาซิมิคัสเปิดฟรีคิกให้อเล็กซิสแมคคลิสเตอร์โฉบมาหม่งนะครับตรงตัวอันโตนินคินสกี้นะ หงเนี่ยเริ่มจะ press เร็วขึ้นแล้วก็ได้ผลนะครับเริ่มจะกดดันกองหลังสเปอร์มากขึ้นนะเอนโดลงมานี่คือเกมดีขึ้นทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ ลงมาเนี่ยมัน เหมือน two in one เล่นกองหลังได้อยู่แล้วก็เป็นมิดฟิลด์ด้วยนะครับเป็นกองหลังที่จ่ายบอลดีนะครับ เหมือนมีมิดฟิลด์เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าลงไปยืนต่ำนะครับจ่ายบอลจากหลังขึ้นมาแน่นอนกว่าเดิมนะ นาที สี่สิบห้าบวกห้า โคดี้กักโปนะครับเลี้ยงลุยไปยิงเข้ากรอบแต่ว่าตรงตัวประตูคินสกี้นะ ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ อยู่ ครึ่งหลังสเปอร์ไล่ press ดุดันนะครับสเปอร์เกมนี้เล่นดีนะครับคนละเรื่องเลยกับไอเกมที่แพ้ หกสาม อ่ะนะนาที ห้าสิบหก ตราไก่น่าจะได้ครับลูคัสแบดิวาลนะครับไปไล่ press อาลีส่งแล้วปรากฏอาลีเสียบอลนะครับโดนแย่บอลหลุดจากเท้านะ แบดิวาลเนี่ยมันคืนหลังให้เปโรปอโรลากเข้าไปยิงแบบเน่งๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ายิง ฉีกออกมากเกินไปนะครับบอลไม่เข้ากรอบนะโอ้โหลิเวอร์พูลรอดตัวเลยลูกเนี่ย นาที หกสิบ หงเปลี่ยนตัวนะครับโชต้าคอนเนอร์แบรดลีย์โคดี้กักโปออก ดาวินนูนเยสเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็หลุยส์ดิอาสลงมาเล่นแทน นุ่นมันลงมาไม่ถึงสองนาทีนะครับได้มงเลยมงลูกโยนของดิอาสแต่เข้ามือประตูคินสกี้นะครับ หงมาชุดใหญ่เลยนะครับนาที เจ็ดสิบเอ็ด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับได้วอลเล่แบบถนัดถนีเลยนะ บอลจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดนราดูดรากูชินเตะสกัดออกจากเส้นนะครับ ประตูคินสกี้นี่คือหมดสิทธิ์เซฟไปแล้วนะครับแต่โดนเตะออกมาจากเส้นประตูนะโอ้โห นาที เจ็ดสิบสอง ตราไก่เปลี่ยนตัวบ้างนะครับส่งติโมแวร์เนอร์ลงแทนซนฮึงมิน เล่นไปถึงนาที เจ็ดสิบหก สเปอร์ส่งบอลเข้าประตูได้สำเร็จนะครับเปโดรปอโรได้เปิดยาวให้โดมินิกโซลังกี้นะครับหลุดไปยิงผ่านอลิส่งซัดเข้าไปแล้วนะครับนะแต่ไม่ได้ประตู กรรมการบอกว่าโซลังกี้ล้ำหน้านะครับ ตำแหน่งมันเหลื่อมเทรนต์ไปนิดเดียวจริงๆนะครับ <laughs> ล้ำหน้าก็ไม่ได้ประตูนะกรรมการสจวตแอตเวลนะครับประกาศออกใหม่เลยว่าลูกนี้โดมินิกโซลังกี้ล้ำหน้า อันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์เพราะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ กรรมการ ในบอลอังกฤษเนี่ยพูดออกใหม่ ชี้แจงคำตัดสินนะครับ <laughs> สจวตแอตเวลเป็นคนแรกนะครับท่านผู้ชมครับ นาที แปดสิบลิเวอร์พูลส่งอิบูโคนาเต้ลงแทนอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์นะ แล้วลงมาเนี่ยปรากฏนาที แปดสิบสี่นะครับท่านผู้ชมครับมีลูกสำคัญของเกมนะ ลูกนี้ลูคัสแบดิวาลนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติสวีเดนวัย สิบแปด ปีของสเปอร์เนี่ย ชื่อเขาเนี่ยถ้าเขียนมันจะเขียนว่าเบิร์กวาล แต่เวลาอ่านอ่านว่าแบดิวาลนะครับลูคัสแบดิวาลเนี่ยไปพุ่งเสียบคอสตาซิมิคัส แต่กรรมการไม่เป่าฟาวล์นะครับปล่อยไปลูกได้เปรียบ ของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็บุกขึ้นไปนะครับ แล้วพอเกมหยุดนะทางลิเวอร์พูลประท้วงเลยบอกอีแบดิวาลเนี่ยมันน่าจะโดนเหลืองที่ สอง จากจังหวะนี้นะครับ ไปเตะซิมิคาสเนี่ยนะนะน่าจะโดนไล่ออก แบดิวาลก่อนหน้านี้โดนใบเหลืองไปแล้วใบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ อันเนี้ยถ้าโดนอีกก็จะเป็นเหลืองที่ สอง สเปอร์จะเหลือ สิบ คน แต่กรรมการสจวตแอดเวลไม่สนใจนะครับ ลูกนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าซิมิคาสเจ็บต้องออกไปพยาบาลนอกสนามนะหงเหลือ สิบ คนในสนามแป๊บหนึ่ง แต่แป๊บเดียวที่ว่าเนี่ยนะปรากฏสเปอร์ฉวยโอกาสเล่นเร็วนะครับ เปโดรปอโรทิ้งบอลยาวไปตรงจุดที่ซิมิคัสควรจะอยู่ แต่ไม่อยู่นะโดมินิกโซลังกี้โฉบมาเอาบอลนะครับ แล้วดึงอีบูโคนาเต้ออกมาด้วยนะครับนะโซลังกี้เนี่ยบังบอลดีนะครับ เบียดจนอีบูเสียเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับนะเสียจังหวะไปเลย จากนั้นเปิดให้ลูคัสแบดิวาลสอดขึ้นมาซัดตูมเดียว บอลพุ่งเสียบเสาแรกตรงตะข่ายสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับนะสเปอร์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากคนที่ลิเวอร์พูลคิดว่าสมควรจะโดนเหลืองที่ สอง โดนไล่ออกไปก่อนหน้านี้แค่ สามสิบ วินาทีนะหงแดงหลังจากเสียประตูก็พยายามนะครับท่านผู้ชมครับพับสนามบุกนะก็มีจังหวะโดนสวนบ้างแต่ว่ามันต้องเสี่ยงลุยนะทดเวลา เจ็ด นาทีครับครึ่งหลัง นาที เก้าสิบบวกสี่ลิเวอร์พูลน่าได้นะครับลุยส์ดิอาสดีดให้ดาวิดนูเยสโดดวอลเล่กลางอากาศนะครับท่ายิงสวยเลยนะปรากฏโดนประตูคินสกี้ปัดออกไปนะครับเป็น super save ของประตูสเปอร์นะครับท่านผู้ชมครับ จบเกมลิเวอร์พูลเอาคืนไม่สำเร็จนะครับสเปอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับหงแดงแพ้เป็นนัดที่ สอง ในฤดูกาลนี้ รวมทุกถ้วยนะครับ แต่ว่ายังมีโอกาสแก้ตัวนัดที่ สอง นะครับ นัดที่ สอง ได้กลับไปเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ วันที่ หก กุมภาพันธ์นะโอเค หลังเกมครับท่านผู้ชมครับอาร์เนอร์สล็อตพูดถึงประตูที่ลูคัสแบดิวาลยิงให้สเปอร์ว่าเป็นลูกยิงที่ดีนะครับ แต่ตอนนั้นแบดิวาลมันไม่สมควรที่จะอยู่ในสนามแล้วนะน่าจะโดนเหลืองที่ สอง ไล่ออกไปแล้วครับ จากจังหวะที่พุ่งสกัดซิมิคาสนั่นแหละนะลิเวอร์พูลโชคร้ายนะสล็อตได้แต่คิดซะว่าโอเค ถ้ามันเป็นวันที่ถึงคราวต้องแพ้จริงๆเนี่ยเขาก็โอเคที่มาแพ้ในเกมนี้ เพราะว่ามันยังมีนัดที่ สอง ให้แก้ตัว <laughs> นะเออแต่ความจริงสล็อตบอกว่าถ้าดูเกมช่วง ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยเขาไม่คิดเลยว่าลิเวอร์พูลจะแพ้นะครับสเปอร์ออกสตาร์ทดีกว่าก็จริง แต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลครองเกมได้หมดนะครับ มามีจุดเปลี่ยนก็คือไอ้จังหวะที่แบดิวาลเตะซิมิคาสแล้วไม่ผิดนี่แหละนะนักข่าวถามเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นผิดฟอร์มไปหน่อยไหมสล็อตบอกถ้าเอาไปเทียบกับไอ้เกมที่บุกชนะสเปอร์ หกสาม ในลีกมันก็ใช่แหละนะแต่เขาไม่คิดว่าทีมจะเล่นในระดับนั้นได้ทุกนัดอยู่แล้วสเปอร์เองก็ไปแก้เกมมานะครับ คนดูในสนามก็ส่งเสียงเชียร์เสียงดังมันก็มีผลนะลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วว่าเจอสเปอร์คราวนี้เนี่ยไม่มีทางเหมือนวันที่ชนะ หกสาม นะแต่ถึงจะแพ้ก็ยังมองเห็นจุดดีหลายอย่าง อย่างเช่นการครองบอลนะครับสล็อตบอกทำได้ดีกว่าวันเจอแมนยูนะครับ เพียงแต่ว่า ผลแข่งมันออกมาแย่กว่านะนั่นคืออาร์เนอร์สล็อตนะครับ ส่วนแอนส์พอสเตโคกลูกุนซือสเปอร์ครับพูดถึงลูกปัญหาว่ากรรมการตัดสินถูกต้อง นะ เพราะกฎเนี่ยมันบอกว่าถ้ากรรมการปล่อยเป็นลูกได้เปรียบ แล้วจังหวะที่มีการ tackle เนี่ยมันไม่ถึงขั้นรุนแรงน่าเกลียดนะครับกรรมการก็จะไม่กลับมาแจกใบเหลือง เหตุการณ์แบบนี้แอนส์บอกว่าสเปอร์เนี่ยโดนมาเยอะนะครับ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมานี่โดนประจำนะครับเพราะฉะนั้น เขาแม่นเพราะว่าไปถามกรรมการมาหลายหนนะ เพราะฉะนั้นถ้าดูตรงนี้เนี่ยประเด็นก็คือลูกที่บาเดวาลเข้าสกัดซิมิคาสเนี่ย เป็นการเล่นรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่า อันนี้ต้องมานั่งวิเคราะห์กันนะครับ บรรดา commentator ในอังกฤษก็ถกเถียง <laughs> เสียงแตก มีทั้งมุมที่บอกว่าเอ้ยมันเล่นรุนแรงแล้วก็มีมุมที่แบบก็ธรรมดาไม่น่าฟาวอะไรประมาณนี้นะครับมีสองมุมเป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเป็นประเด็นที่ คงพูดถึงกันไปอีกนานแหละนะ <laughs> แต่เกมก็จบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับไปลุ้นต่อนัดที่สองดีกว่านะ ส่วนเรื่องการบาดเจ็บของสองนักเตะนะครับโรดริโกเบนตันคอร์มิดฟิลด์สเปอร์สกับจาเรควอนซ่าของลิเวอร์พูลเนี่ยนะ แอนส์พอสเตโคกลูบอกเบนตันคอร์มีอาการเจ็บที่ศีรษะนะครับ ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับต้องเช็คอย่างละเอียด ส่วนกรณีของเจเรควอนซ่าที่โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีสามสิบเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตบอก ควอนซ่าไม่ได้เจ็บนะแต่ไม่สบายนะครับควอนซ่าป่วยมา สองสาม วันก่อนแข่งนะครับพอเริ่มเกมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ค่อยออกอะไรประมาณนี้นะครับสล็อตก็เลยเปลี่ยนตัวออกมาพักดีกว่า ก็คงจะไม่ซีเรียสครับท่านผู้ชมป่วยมากกว่าครับ ลิเวอร์พูลสถานการณ์ล่าสุดไม่ชนะมาสองนัดติด เสมอแมนยูในลีกนะครับเมื่อคืนแพ้สเปอร์สในบาวคัพเนี่ย เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ค่อยสวยนะครับแฟนๆก็เริ่มหวั่นไหวนิดๆนะ คิวต่อไปจะเป็น เอฟ เอ คัพนะครับเสาร์ที่ สิบเอ็ด นี้ หงแดงจะลงเตะ เอฟ เอ คัพรอบสามนะครับเจอกับแอคคริงตันทีมลีกทู เล่นที่แอนฟิลด์นะครับดูแล้วก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เอฟ เอ คัพรอบสามเขาทยอยแข่ง คืนนี้ก็มีสามคู่นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับคาร์ดิฟเอเวอร์ตันเจอปีเตอร์โบโรทีมลีกวันนะครับฟูแล่มพบกับวัตฟอร์ดทีมแชมเปี้ยนชิพ ไฮไลท์อยู่ที่เกมเอเวอร์ตันกับปีเตอร์โบโร เกมนี้สองพ่อลูก แอชลีย์ยัง จอมเก๋าของเอเวอร์ตันวัยสามสิบเก้า อาจจะได้ดวลกับไทเลอร์ยัง ลูกชายวัยสิบแปดปีของตัวเองนะครับไทเลอร์ยังนั้นเล่นให้กับปีเตอร์โบโรนะ <laughs> ยังเนี่ยเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายบอลนะครับปกติเป็นตัวสำรองนะ แต่ถ้าคืนนี้ได้ลงก็จะสร้างประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับ บอลเอฟเอคัพอังกฤษเตะกันมาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปี ยังไม่เคยมีพ่อลูกคู่ไหนลงมาเจอกันในฐานะทีมคู่แข่ง <laughs> วันนี้อาจจะได้เห็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ เอฟ เอ คัพนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคไปดูข่าวทั่วไปนะครับ ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมปลดกุนซือคูเลนโลเปเตกีไปเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากผลงานย่ำแย่นะครับ อันดับอยู่ที่ สิบสี่ ในลีก สอง นัดหลังแพ้แมนซิตี้ สี่หนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ โลเปเตกีวัย ห้าสิบแปด คุมเวสต์แฮม หก เดือนนะครับ ชนะแค่ หก นัดในลีกนะ ผู้บริหารบอกไม่โอเคนะครับ ตัดสินใจปลดยกชุดเลย ทีมงานสตาฟโค้ชก็ไปหมดนะครับ ส่วนกุนซือใหม่น่าจะเป็นแกรมพอตเตอร์นะครับ อดีตโค้ชเชลซีแล้วก็ไบรตัน ข่าวบอกว่าพอตเตอร์นั้นเตรียมเซ็นกับเวสต์แฮม สอง ปีครึ่งนะครับ วันนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับ น่าจะเปิดตัวกันวันนี้แหละนะ ในส่วนของดิเดียเดชองนะครับกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสก็ประกาศลงจากตำแหน่ง หลังจบบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะ เดชองวัย ห้าสิบหก คุมฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นโค้ชที่ทำทีมชาติฝรั่งเศสยาวนานที่สุด พาทีมตราไก่คว้าแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด นะ แล้วก็เข้าชิงบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับเข้าชิงยูโร สองพันสิบหก เขาจะหมดสัญญาหลังจากจบบอลโลก สองพันยี่สิบหก และตัดสินใจ ไม่ไปต่อนะครับท่านผู้ชมครับ จะลงจากตำแหน่งอย่างสง่างามเมื่อถึงเวลานั้น เดชองเป็นแค่คนที่ สาม ต่อจากฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์และมาริโอซากาโลครับที่ได้แชมป์โลกทั้งในฐานะนักเตะและกุนซือนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ